เรื่องการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันผมไม่สนใจแล้วแล้วผมคิดว่าที่เหลือมันก็เป็นเพียงสีสันก่อนอื่นผมต้องบอกเลยว่าวิธีการออกแบบรัฐธรรมนูญเช่นนี้แล้วก็ให้แต่ละพรรคมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็กลายเป็นเหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้แต่ละพรรคจัดทำพรรคการเมืองของตนเองแล้วให้มันกระเซ็นกระจายกระจัดกระจายแล้วก็มีบุคลากรเยอะแยะมากมายแบบนี้มีทั้ง side show มีทั้ง main show เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้พลเมืองเริ่มมองแล้วว่าการเลือกตั้งในเมืองไทยอ่ะมันตลกหรือมันเป็นเพียงสีสันมันเป็นละครโชว์เพราะว่ามันมีคนซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องและคนซึ่งมีส่วนร่วมแล้วก็มีแคนดิเดตแต่ละคนเยอะแยะมากมายเหลือเกินมันเป็นการเมืองซึ่งไม่เข้มแข็งไม่แข็งแกร่งมันแตกต่างจากยุคสมัยซึ่งมีพรรคหนึ่งซึ่งได้สองร้อยกว่าที่นั่งอีกพรรคหนึ่งได้เกือบสองร้อยที่นั่งและเสร็จแล้วก็มีพรรคขนาดกลางอีกสักพรรคหรือสองพรรครอบนี้มันเป็นกระบวนการที่จะทำให้คนหลายคนเนี่ยตกงานหลังจากการเลือกตั้งเพราะว่าจะมีหลายคนซึ่งหาเสียงกันอยู่ที่ไม่ได้เข้าสภาเลยคราวนี้มันก็แค่แปลว่าหนึ่งคือพลเมืองชาวไทยส่วนหนึ่งก็จะรู้สึกเบื่อเบื่อแล้วเพราะมันมีนักการเมืองเยอะเหลือเกินแล้วหลายคนก็ไม่ได้มีคุณภาพสูงมากเสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้หลังจากนี้จะเหลือแค่คนซึ่งเป็นตัวจริงที่สามารถชนะการเลือกตั้งได้แล้วได้เสียง เพราะฉะนั้นพรรคใหม่ๆหรือพรรคขนาดเล็กที่ตั้งขึ้นมาบางทีเอาสนุกเอามันแล้วไปต่อไม่ได้เนี่ยหลายคนซึ่งเข้ามาเล่นรอบนี้แบบนั้นก็คงจะต้องกลับบ้านในแบบที่เสียเงินเสียทองไปพอสมควรมันก็จะเหลือเฉพาะคนซึ่งชนะได้จริงซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเห็นแต่ผมไม่ได้กังวลกับเรื่องนั้นไอ้เรื่องนั้นมันเป็นแค่แบบบทสรุปของสิ่งที่เราได้เห็นแต่ผมจะพูดถึงสิ่งที่จะเป็นเอาคำหลังจากการเลือกตั้งเพราะว่าผมนั่งคิดเรื่องนี้แล้วก็ถามไถ่คนซึ่งเขาวิเคราะห์เรื่องนี้หลายคนเขาแค่บอกผมว่าส้มจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่อ่ะมันขึ้นอยู่กับคะแนนเสียงที่จะได้ซึ่งประโยคเมื่อกี้มันเหมือนกับมันเป็นสามัญสำนึกอยู่แล้ว common sense ก็คือว่าตั้งรัฐบาลได้หรือไม่มันขึ้นอยู่กับจำนวนสสที่เขาจะได้แต่เอาจริงในเวลานี้พรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้จะแก้หนึ่งหนึ่งสองอย่างไรก็ดีมันก็ไม่ได้แปลว่าถึงเวลาเนี่ยพรรคประชาชนจะสามารถผ่านด่านทางพิธีการในการจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จในกรณีที่ได้คะแนนเสียงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบก็คือว่ามันจะต้องขึ้นกับพรรคอื่นมันจะต้องได้ความร่วมมือจากพรรคอื่นแต่ว่าอย่างไรก็ดีผมนั่งคิดว่าถ้าเกิดเขาได้เกินสองร้อยแล้วมันมีการประเมินจากแต่ละคนซึ่งเตรียมหาเรื่องร้องเรียนสอยนู่นยุบนี่อะไรเงี้ยถ้าเกิดเขาได้เกินกว่าสองร้อยแล้วมีการประเมินว่าเขาใหญ่เกินไปที่จะจู่ๆมานั่งยุบแล้วก็โดนทำลายแล้วก็โดนสอยอีกรอบในครั้งนี้แบบที่เคยโดนมาก่อนในกรณีของก้าวไกลแล้วก็อนาคตใหม่เนี่ยถ้าเกิดเขาได้สองร้อยกว่าผมคิดว่าฝ่ายซึ่งถืออำนาจทางกฎหมายเนี่ยซึ่งก็คือฝ่ายตุลาการภิวัตน์หรือคุณอาจจะมองว่าเป็นฝ่ายความมั่นคงซึ่งดูแลเรจีมเนี่ยเขาก็คงจะปล่อยให้ตั้งรัฐบาลได้สำเร็จเพราะว่ามันมีกระแสมากพอจากประชาชนเองที่จะให้ตั้งได้สำเร็จแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรอดูแล้วผมคิดว่าอำนาจต่อรองของส้มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคะแนนเสียงที่เขาได้มันกี่เสียงแน่นอนถ้าเขาได้ต่ำกว่าสองร้อยเนี่ยตั้งรัฐบาลก็คงจะไม่สำเร็จอยู่แล้วแต่ว่าถ้าได้มากกว่าสองร้อยก็น่าจะตั้งรัฐบาลได้ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีองค์กรอิสระเป็นหอกข้างแคร่องค์กรอิสระซึ่งทำหน้าที่ตุลาการภิวัตน์กำจัดนักการเมืองและพรรคการเมืองในอดีตมาแล้วหลายพรรครวมทั้งก้าวไกลแล้วก็อนาคตใหม่แล้วก็ไทยรักไทยแล้วก็พลังประชาชนเนี่ย องค์กรอิสระแล้วก็องค์กรตุลาการต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาก็คงจะปฏิบัติหน้าที่ต่อถ้ามีสัญญาณให้เขาลงดาบพรรคส้มแต่ว่าสัญญาณที่จะลงดาบพรรคส้มเนี่ยมันคงจะไม่มาหลังจากการเลือกตั้งหมาดๆหรอกเพราะว่าถ้ามาหลังจากการเลือกตั้งหมาดๆในที่สุดแรงกระเพื่อมมันจะสูงเกินไปจนประชาชนเขารับไม่ได้ก็เดี๋ยวรอดูถ้าคะแนนต่ำกว่าสองร้อยเนี่ยฝ่ายซึ่งเตรียมลงดาบส้มเขาอาจจะประเมินว่าเออประชาชนไม่ได้นิยมเท่าที่คาดเพราะฉะนั้นลงดาบไล่บี้ต่อเลยดีกว่าไม่ใช่แค่เป็นฝ่ายค้านแต่ว่ายุบแล้วก็สอยด้วยให้เหลือไม่กี่คน นั่นคือกรณีที่ส้มได้ต่ำกว่าสองร้อยแต่ถ้าส้มได้เกินกว่าสองร้อยเนี่ยฝ่ายซึ่งถืออำนาจทางกฎหมายเขาก็อาจจะมีความรู้สึกกังวลเล็กน้อยแล้วก็ไม่ไล่บี้จนไม่เหลืออะไรเลยเขาจะหาจังหวะในการที่จะมายุ่งแล้วก็มาลดอำนาจส้มหลังตั้งรัฐบาลได้มากกว่า ด้วยการ disqualify ด้วยประเด็นอื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างที่เคยอธิบายไว้การเมืองไทยมันสนุกหลังการเลือกตั้งมันไม่ได้สนุกก่อนการเลือกตั้งเพราะว่าการเมืองไทยสีสันก่อนการเลือกตั้งมันไม่ได้มีผลอะไรเลยกับการครองอำนาจสิ่งที่มีผลกับการครองอำนาจก็คือว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยองค์กรกึ่งอิสระองค์กรอิสระและองค์กรตุลาการจะเล่นงานพรรคซึ่งชนะการเลือกตั้งอย่างไรฝ่ายซึ่งนำเรื่องร้องเรียนฝ่ายนิติสงครามจะเดินเกมอย่างไรฝ่ายซึ่งเป็นผู้กำกับไม่ให้ประชาธิปไตยมันเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบเขาจะกำกับอย่างไรเพราะฉะนั้น story เรื่องราวหลังการเลือกตั้งเป็น story ซึ่งน่าวิเคราะห์และน่ารายงานความคืบหน้ารวมทั้งการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมหลังการเลือกตั้งเพื่อให้พรรคการเมืองซึ่งชนะการเลือกตั้งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้กลไกต่างๆเหล่านั้นเป็นกลไกซึ่งรออยู่เป็นด่านที่รออยู่แต่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าอำนาจในการต่อรองไม่ให้กลไกทางกฎหมายมาหาเรื่องพรรคส้มเนี่ยก็ย่อมมีถ้าพรรคส้มได้สองร้อยกว่า และถ้าได้สองร้อยกว่าก็คงจะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จแล้วฝ่ายซึ่งเขาต้องการเฉือนต้องการตัดสิทธิ์ต้องการถอดถอนอย่างเงี้ยเขาก็จะหาจังหวะในการเล่นงานพรรคส้มแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะมันจะไม่ใช่หลังจากการเลือกตั้งใหม่ๆเพราะว่ากระแสมหาชนมันแรงไง